เดี๋ยววันนี้เรามาทำข้าวยำเกาหลีกินกันบอกเลยว่าอร่อยเหมือนเชฟเกาหลีมาทำให้กินถึงบ้าน ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยและตามด้วยเนื้อหมูหนึ่งร้อยกรัมหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ให้เราใช้ไฟอ่อนในการผัดผัดหมูน้อยสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และให้เราใส่น้ำซอสเกาหลีขวดนี้เลยครับ ซอสบิบิมบับจากมิสเตอร์เคกิมจิใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะนะครับ ผัดกับหมูให้เข้ากันเลยครับ ตอนนี้หมูของเราก็สุกดีแล้วนะครับ ให้นำหมูเราไปพักไว้ก่อน แล้วไปผัดผักกันต่อเลยครับ ให้เราใส่น้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของผักก็จะมีกะหล่ำซอย แตงกวาเห็ดหอมแครอทและก็ถั่วงอกนะครับ ผักนี้เพื่อนๆสามารถใส่ได้ตามชอบเลยครับ โรยเกลือป่นลงไปที่ผักเล็กน้อยนะครับ ผัดผักของเราให้สุกสลดเลยครับ ผักของเราสุกสลดแล้วนะครับ ปิดแก๊สจัดเสิร์ฟเลยครับ และโรยหน้าด้วยซอสบิบิมบับลงไปครับ เสร็จแล้วนะครับ ข้าวยำเกาหลีสูตรครัวสนามสีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับ รสชาติข้าวยำจะมีความอร่อยจัดจ้าน และได้ความหอมจากน้ำซอสบิบิมบับด้วยนะครับ เมนูนี้ไม่ต้องบินไปถึงเกาหลีก็สามารถทำทานเองได้ง่ายๆที่บ้านนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจซอสบิบิมบับจากมิสเตอร์เคกิมจิขวดนี้นะครับ เดี๋ยวผมติดพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้าเหลืองนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้